วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวพิริยาพร ศัพท์ศรีหัวหน้างานประชาสัมพันธ์อาวุโสสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้เปิดเผยในการแถลงข่าวสื่อมวลชนประจำสัปดาห์จังหวัดเชียงใหม่ว่าในช่วงระหว่างวันที่ สี่ ถึง ยี่สิบ ธันวาคมของทุกปีมักจะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกเจมินิดหรือฝนดาวตกกลุ่มดาวคนคู่ ซึ่งสามารถรับชมได้ด้วยตาเปล่าในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศที่มีพื้นที่มืดสนิทและจะปรากฏให้เห็นเป็นลำแสงว่าพาดผ่านทั่วท้องฟ้าเป็นบริเวณกว้าง โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คาดการณ์ว่าจะมีอัตราการตกสูงที่สุดในช่วงหลังเที่ยงคืนของคืนวันที่ สิบสี่ ธันวาคมตั้งแต่เวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา ไปจนถึงรุ่งเช้าของวันที่ สิบห้า ธันวาคมเฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงต่อชั่วโมง โอกาสนี้สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน จึงได้ร่วมกับสวนพฤกษศาสตร์เตรียมจัดกิจกรรม แอ่วสวนผ่อดาวกลางดอยนอนกอยฝนดาวตกเจมินิดโดยจะเปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมนอนชมฝนดาวตกเจมินิดท่ามกลางงอขุนเขาและพืชพันธุ์ไม้นานาชนิดภายในสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่มืดและปราศจากแสงรบกวน เหมาะแก่การสังเกตการฝนดาวตกเป็นอย่างยิ่ง โดยจะเปิดให้เข้าร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด ศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์ น.นอกจากการชมฝนดาวตกแล้วภายในงานยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจได้แก่การเปิดให้สัมผัสกับประสบการณ์ดูดาวบนเส้นทางธรรมชาติเหนือเรือนยอดไม้ Canopy Walks ที่ได้เนรมิตเส้นทางชมธรรมชาติให้กลายเป็นสะพานแห่งดวงดาวยามค่ำคืนในธีม Glow in the Dark ชวนนับฝนดาวตกเจมินิดในสวนดอกไม้ การดูดาวผ่านกล้องโทรทัศน์กล้องส่องดาว การแนะนำการดูดาวด้วยตาเปล่าและเทคนิคการดูฝนดาวตกและดูดาวผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน กิจกรรมวาดภาพด้วยแสง Light Painting พร้อมเก็บภาพเป็นที่ระลึก กาดซุ้มมืด จำหน่ายสินค้าและอาหารพ่อค้าแม่ค้าในชุมชนทีมพฤกษา ดาราศาสตร์ โดยผู้สนใจสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ทางเว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บิต ดอท แอล วาย สแลช ซี เอ็ม ขีด เจมินิส มี ที เอช อาร์ ซึ่งมีค่าธรรมเนียมเข้าพื้นที่สวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เก้าสิบ บาท ท่านพร้อมรับของที่ระลึกสุด limited ภายในงาน โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หก แปด ต่อ สามศูนย์สี่ ถึง สามศูนย์หก หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ห้า สี่ สาม ห้า สาม สอบถามการเดินทางและค่าธรรมเนียม โทร ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สาม สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก เก้า แปด หนึ่งสาม สวนพฤกษศาสตร์ หากประสงค์ค้างคืนสอบถามที่พักโทร ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า สี่ สอง เก้า หก สาม ลานกางเต็นท์สวนพฤกษ์